สวัสดีครับ ผมนาย Prapakorn Srisawangwong นักศึกษา ระดับปริญญาเอก สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ รหัสประจำตัวนักศึกษา D6110741 วันนี้จะมานำเสนอความก้าวหน้าวิทยานิพนธ์ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาคือท่านอาจารย์ดรสรชัยกมลลิมสกุล สำหรับหัวข้อในการนำเสนอวันนี้จะประกอบไปด้วยสถานะปัจจุบันของการศึกษา หัวข้อที่สนใจศึกษา ความก้าวหน้าในงานวิจัย แล้วก็สิ่งที่จะทำ สำหรับสถานะปัจจุบันของการศึกษา ก็จะสอบผ่าน QE กับสอบผ่านภาษาอังกฤษไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลง ในรายวิชาวิทยานิพนธ์ไปทั้งหมด 10 หน่วยกิต รวมเทอมนี้เป็น 10 หน่วยกิตนะครับ สำหรับหัวข้อในงานวิจัยที่สนใจก็จะเป็นหัวข้อที่ชื่อว่าการออกแบบเทคโนโลยีระบบสุขภาพเคลื่อนที่เพื่อการสื่อสารข้อความสุขภาพโน้มน้าวใจแบบปรับเฉพาะสำหรับบุคคล ซึ่งก็เคยนำเสนอไป ในทุก นะครับ สำหรับความก้าวหน้าในงานวิจัย เนื่องจากว่า ได้มีการพูดคุยกับท่านอาจารย์ที่ปรึกษานะครับว่าก่อนที่จะสอบหัวข้อเนี่ยจะต้องทำการ ตีพิมพ์บทความในรูปแบบที่เป็น review paper นะครับก็คือบทความที่ชื่อว่า Systematic Review on Persuasive Online Health Message Communication นะครับก็จะเป็น paper ที่จะต้องตีพิมพ์ก่อนก็ในความก้าวหน้าคือได้ดำเนินการนะในการ เขียนบทความเรื่องนี้นะครับแล้วก็มีอีกบทความหนึ่งที่ชื่อว่า Factor Analysis of the Persuasive Health Communication Message Towards Undergraduate Students' Health Literacy Development Attitude นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ pre-survey ของงานวิจัยที่อยากทำนะครับแต่ว่าตัวนี้อาจจะยังไม่แน่ใจว่าจะตีพิมพ์ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่า ตัวนี้ทำทดลองดูนะครับไม่ได้ขอจริยธรรมการวิจัย Paper ตัว Systematic Review on Persuasive Online Health Message Communication นะครับ ตัวนี้ที่ทำเนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่างานวิจัยที่เราสนใจเนี่ยนะ โดยเนื่องจากว่า จากการศึกษามาเนี่ยนะครับเราก็พบว่าตัวข้อความโน้มน้าวใจเนี่ยหรือข้อความสุขภาพโน้มน้าวใจเนี่ย เมื่อถูกใช้ในการสื่อสารด้านสุขภาพเนี่ยมันน่าจะมีผลหรือมีประสิทธิภาพได้ดีกว่าการสื่อสารแบบปกติ นะครับ ยกตัวอย่างเช่นการใช้ กลยุทธ์ในการโน้มน้าวใจนะเพื่อโน้มน้าวให้คนเนี่ยไปฉีดวัคซีนในช่วงของโควิด เกิดโรคโควิด -19 เนี่ยนะครับ แต่ว่าประเด็นของการใช้ข้อความสุขภาพแบบโน้มน้าวใจเนี่ยมันก็มีปัญหาใหญ่เลยก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการสื่อสารโดยเฉพาะการสื่อสารในลักษณะที่เป็นแคมเปญออนไลน์เนี่ย มักจะเป็นการสื่อสารที่ใช้ กลยุทธ์เดียวนะครับ หรือรูปแบบการโน้มน้าวใจแบบเดียวในการสื่อสารไปยังกลุ่มเป้าหมายทั้งหมด ซึ่งกลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็มีหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงของอายุ นะครับ เพศนะครับ อาชีพต่างๆนะเพราะฉะนั้นปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อ เราใช้แคมเปญเราใช้กลยุทธ์เดียวในการสื่อสารเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะสมกับ คนทุกคนนะเพราะฉะนั้นก็จะส่งผลให้การสื่อสารเนี่ยไม่ได้ประสิทธิภาพตามที่ต้องการ นะครับ เพราะฉะนั้นในรีวิวฉบับนี้เนี่ยเราก็เลยมีเป้าหมายที่จะดูว่ามันมีตัวรูปแบบของการโน้มน้าวใจหรือ persuasive scheme เนี่ยครับยังไงบ้างนะที่ถูกใช้มานะครับ แล้วก็มีโดเมนไหนที่เขาใช้ในการ สื่อสารบ้างนะครับ สำหรับวิธีการในการดำเนินงานนะครับ ก็คือครั้งที่แล้วก็ได้นำเสนอไปแล้วนะครับ ก็คือเราจะใช้วิธีการในการดำเนินงานตาม framework ที่เรียกว่า Prisma นะครับ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยสิ่งที่ทำเพิ่มมาคือว่าเรามีการเพิ่มตัวฐานข้อมูลที่เราใช้ในการค้นคืนมากขึ้น ก็คือการใช้ Medline เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็มีการทำการ ค้นคืนนะตัวเดิมซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นะครับ โดยมีเงื่อนไขก็คือว่าตัวเอกสารเนี่ยจะต้องตีพิมพ์ระหว่างปี 2017 ถึง 2021 นะครับ แล้วก็มี exclude นะครับ หรือ exclusion criteria ก็คือ เราจะไม่พิจารณาเอกสารที่ไม่ได้เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ online health message communication นะครับ แล้วก็ไม่มีการประเมินในเรื่องของกลยุทธ์ที่ใช้ ในการสื่อสารนะครับ กลยุทธ์โน้มน้าวใจที่ใช้ในการสื่อสาร ก็จะเป็น exclusion criteria โอเคครับทีนี้ อันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบผลการดำเนินงานนะครับ ที่เราได้ทำมาจากภาพนะครับ ก็จะเป็นการดำเนินงานตาม ตัว Prisma Model นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ในกระบวนการ identification นะครับ เราก็ไปเลือกมาค้นคืนได้ทั้งหมด 2789 นะครับ แล้วก็ ทำการ screen นะครับ topic กับ keyword ไล่ออกมานะครับ แล้วก็ screen title กับ abstract ไล่ออกมา อันนี้ในเทอม1/264เนี่ยเราทำได้เหลืออยู่ 15 paper นะครับ แต่ ในผลการดำเนินงานของ 2/2564 เนี่ยที่มีการเพิ่มเข้ามาเนี่ยนะครับ จากการดำเนินงาน paper ที่เราได้เพิ่มทั้งหมดก็จะเป็น 89 paper ที่เราเอามาใช้ในงานวิจัยครั้งนี้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของ paper ที่อยู่ที่เราเลือกมานะครับ ซึ่งผลจากการศึกษาเนี่ยก็พบว่าตัวโดเมนหรือรูปแบบของการสื่อสารเนี่ยเขาก็จะมีอยู่ประมาณ 6 รูปแบบนะครับคือ 1 risk communication 2 crisis communication นะครับ outbreak communication health literacy health education และ advocacy นะครับ ก็จะมีรูปแบบของการสื่อสารที่ต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารเพื่อให้ตระหนักถึงความเสี่ยง หรือการสื่อสารในขณะที่เกิดวิกฤตนะครับ หรือการสื่อสารในขณะที่เกิดการระบาดของโรค นะ ทีนี้ จากการศึกษามาเนี่ยเราก็พบว่า รูปแบบของ แนวทางการโน้มน้าวใจที่เขาใช้เนี่ยนะครับในแต่ละโดเมนของการสื่อสารก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับ เช่น risk communication เนี่ยก็จะใช้รูปแบบการสื่อสารที่เป็น frame นะครับที่เป็น message frame เช่นเป็น gain frame หรือ loss frame นะก็คือเป็นการสื่อสารที่ว่าถ้าคุณทำแล้วคุณจะได้ผลประโยชน์อะไร หรือถ้าคุณไม่ทำคุณจะเสียผลประโยชน์อะไร นะครับ อย่าง crisis ก็จะเป็น frame เหมือนกันนะแต่ถ้าเป็น outbreak communication ก็จะเป็น frame หรือมีส่วนที่เป็น authority เพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งอันนี้เราก็ได้เห็นตัวนี้ เช่น authority ก็คือการที่เราใช้ เขาเรียกว่าการใช้การโน้มน้าวใจโดยการที่คาดหวังว่า ผู้รับสารเนี่ยจะดำเนินการตาม ผู้ที่มีอำนาจนะครับ หรือมีความรับผิดชอบนะ ที่ดำเนินการต่อเรื่องนั้นๆ เช่นการฉีดวัคซีนก็จะ ใช้ถ้าเป็นในเชิง authority ก็จะเป็นการที่ อ้างอิงนะ กระทรวงหรือ รัฐมนตรีนะครับในการบอกกล่าวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ถ้าเป็น health literacy ก็จะเป็น positive กับ negative ก็จะเป็นการใช้รูปแบบที่เป็นเชิงบวกหรือเชิงลบ นะครับ ส่วน health education กับ health advocacy ก็ที่ศึกษามาก็จะมีในรูปแบบของเฟรมนะครับ แต่จริงๆก็จะมีรูปแบบอื่นๆ เยอะ มากกว่านี้มากน้อยแตกต่างกันไปนะครับ ถัดมาในส่วนของ การสื่อสารนะครับ เราก็จะมาดูอีกว่า แล้วในแต่ละโดเมนเนี่ยมันมีการสื่อสารที่มีลักษณะแบบปรับ เฉพาะสำหรับบุคคลด้วยไหมหรือไปสื่อสารทางเดียวนะครับ โดยส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นการสื่อสารโดยใช้ลักษณะที่เป็น กลยุทธ์เดียวแทบทั้งนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นการปรับเป็น personalization เนี่ยแทบจะไม่มี นะครับ ยกเว้นมีในบาง โดเมนนะที่มีการใช้ หรือพัฒนาตัว agent นะครับที่เป็นคนที่จะคอยสื่อสารแทนนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคนสื่อสารแทนมันก็จะมีการปรับรูปแบบบริบทของการโน้มน้าวใจนะในการที่ให้คนทำตามเนี่ยนะครับตาม agent นะ โอเคนะครับแล้วนี่ก็จะเป็น ผลที่ ศึกษาเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ เราก็มาพิจารณาดูว่าจากงานที่ทำผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีการศึกษาจากประชาชนใน ในเชื้อชาติในภูมิภาคใดบ้างนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นอเมริกัน เป็นจีน เป็นลาตินอเมริกานะครับ เป็นญี่ปุ่น หรือเป็นแอฟริกานะครับ กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ถ้าอย่าง นะครับในอเมริกันเนี่ยก็จะมีเป็นหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะก็คือเป็นทั่วๆไปเป็นคนทั่วไป นะส่วนในจีนส่วนมากก็จะมีการศึกษาในกลุ่มของนักศึกษาระดับ วิทยาลัย มหาวิทยาลัยนะครับ แต่ถ้าเป็นลาตินอเมริกาก็จะเป็น adolescents หรือวัยรุ่น เพราะว่าลาตินอเมริกาเขามีปัญหาเรื่องการท้องนะครับ ก่อนวัยอันควรเยอะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะสนใจศึกษาว่าเอ๊ะจะทำยังไงถึงจะ ทำให้การสื่อสารเนี่ยมันสามารถไปโน้มน้าวใจให้คนกลุ่มนี้เนี่ยได้รับความรู้นะครับ หรือป้องกันมากขึ้น นะ ญี่ปุ่นก็จะเป็นกลุ่มของ working age นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นในกลุ่มคนที่เขาศึกษาคือกลุ่มวัยทำงาน เนื่องจากญี่ปุ่นเนี่ย เขาก็มีปัญหาอยู่หลักๆ ก็คือเรื่องของความเครียด นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะ ศึกษา เช่นเขาจะหาวิธีการยังไงที่ทำให้คนที่มีความเครียดเนี่ยเข้ามารับคำปรึกษาอะไรเงี้ย จะใช้คำหรือข้อความโน้มน้าวใจแบบไหนที่จะทำให้คนเข้ามารับการปรึกษา เพราะฉะนั้นก็จะศึกษาคนกลุ่มนี้นะครับ ส่วนแอฟริกาก็ส่วนมากก็มีปัญหาอย่างที่เรารู้กัน ก็เช่นปัญหาในเรื่องของ โรค HIV นะครับ ก็คือการติดเชื้อไวรัส HIV นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะพยายามศึกษาว่าจะทำยังไงนะครับ เพื่อจะป้องกัน เพราะฉะนั้นกลุ่มตัวอย่างที่เขาศึกษานะครับ กลุ่มเป้าหมายก็จะส่วนมากก็จะเป็นวัยรุ่น นะ อันนี้ problem domain ที่ศึกษากันนะครับในแต่ละกลุ่ม เช่นอเมริกันเนี่ยส่วนมากก็จะศึกษาในเรื่องของ smoking นะการสูบบุหรี่นะครับ หรือว่าการ ดูแลพฤติกรรมสุขภาพโดยทั่วไป นะครับ แต่ในณปัจจุบันที่มีเพิ่มขึ้นมาเยอะคือในเรื่องของการวัคซีน เพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้ก็จะมีเรื่องของเขาที่เรียกว่าเป็น pro วัคซีนกับ anti วัคซีน anti วัคซีนนะครับก็คือกลุ่มคนที่ฉีดวัคซีนกับกลุ่มคนที่ไม่ฉีด เพราะฉะนั้นเขาก็พยายามหา ตัวการโน้มน้าวใจที่จะทำไงให้คนเข้าไปฉีดได้อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าจีนก็แค่แต่คล้ายๆกันนะครับเป็น smoking แล้วก็แต่จีนเนี่ยจะมีในเรื่องของ prevention นะเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือการ พยายามป้องกันสุขภาพ เช่นป้องกันไม่ให้อ้วนเกินไป ไม่ให้กินหวานเกินไปอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าลาตินอเมริกาเนี่ยก็จะมีแอลกอฮอล์เยอะนะครับ ถ้าเป็นญี่ปุ่นก็อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เป็น depression นะครับ หรือถ้าในกลุ่มผู้หญิงก็จะเป็นการป้องกันในเรื่องของการเกิดมะเร็งปากมดลูกนะครับ HPV prevent นะครับ ส่วนแอฟริกาก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะว่าเป็นเรื่องของ HIV นะครับ ส่วน รูปแบบของการโน้มน้าวใจที่ใช้ก็จะมีหลากหลายนะครับ นี่ก็เป็นหลักๆที่ รีวิวพบมา เช่นเป็น loss เป็น gain frame เป็น positive เป็น negative หรือใช้รูปแบบของ narrative หรือ emotional นะครับ แล้วก็โดเมนที่เขามักศึกษาก็จะเป็นการสื่อสารเพื่อให้เห็นถึงความเสี่ยง เห็นถึงวิกฤต อะไรต่างๆนะครับ ตามที่ได้กล่าวไป ครับและนี้ก็เป็นตัวอย่างของ paper นะครับที่ทำการ เขียนขึ้นมา ครับ สำหรับการนำเสนอความก้าวหน้าวิทยานิพนธ์ประจำภาคเรียน ศึกษาที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ